สวัสดียามเช้าๆจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับยายแก้วคือเก่ามื้อนี้ได้เมนูตำแจ่วปิ้งตับปิ้งหมู ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป จวดไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ยายก็เตรียมเครื่องตำแจ่วไว้แล้วข่าเผา พริกเผา แล้วก็กระเทียมเผา แล้วก็มะเขือเทศ เผาแล้วล้างแล้วผักหอม ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกนี่เอามาตำกันเลยจ้า มื้อนี้เฮ็ดอาหารง่ายๆเนาะปิ้งปิ้งหมูปิ้งตับตำแจ่วแค่นั้นล่ะ ผักบ่ได้ไปหาเก็บผักมาลวกนำสวน นี่พริกแหลกแล้วก็เอามะเขือเทศใส่ แล้วก็เอาปลาร้าใส่นี่ ทีเด็ดอยู่นี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นอนหลับปลาแดกก็ได้ เราฟ้าวตักเอาซามันนอนหลับ เฮ้ย แต่ตอนแซ่บๆ กินกับบักขามน้อยคือสิคักเนาะ ปลาร้าเราทำเอง เฮ็ดเอง หาเองพร้อม <laughs> เฮ็ดเองหาเอง ใส่หมอง ใส่หมองกับพ่อใหญ่ โอ้ย หอมห่วยๆพี่น้อง ปลาแดกยายไม่เหม็นนะจ๊ะ เอาปลาเข็งก่อน น้ำนัวจักหน่อย พอแล้วบัดนี้ แล้วก็มายั่วกันเลยจ้า ใส่ผงนัวก่อน ใส่ผงนัวกันนะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ ยายแก้วมักผงนัว แล้วก็ใส่ต้นหอม ถ้าบ่มีหอมแห้งเราก็ใส่หอมสดนี่ ยั่วมันลงไปโลด ตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ย ก็ตักใส่ถ้วยเลยนะจ๊ะ อืม แซ่บแน่นอน นี่ แล้วก็ปิ้งตับอยู่นี่ นี่พี่น้อง ปิ้งตับกับปิ้งกึ๋น เหลือปิ้งหมูบ่ทันได้สุก ถ้ามาเบิ่งปิ้งหมูตอนมันสุกเนาะ ปิ้งหมูสุกแล้วจ้า เหลืองบ่พี่น้อง อันนี้ปิ้งตับ หมูพ่อใหญ่เอามาเมื่อวาน เขาเจ้าเฮ็ดพูด เพิ่นเอามาสองร้อย ก็ปันผู้เฒ่านำ นี่ยายก็สิลวกผักอีหล่ำไปเก็บมาแล้ว ผักอีหล่ำกับผักอิหยัง ผงชูรสบ่ เอิ้นบ่เป็น ถ้าไฟเดือด ไฟลุกก่อนสิลวกพี่น้อง รอชมจ้า นี่ลวกผักแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อายห่วยๆเลย พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่ ไปกินนำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป มาพี่น้องมากินนำกัน